รอเต้นกลับมาอยู่ ว่าทำไมมันไม่มีให้ผมเปิดประตูบ้านวะ ทำไมผมเปิดประตูบ้านไม่ได้
ไปใครจะไปบ้างเตรียมของเสร็จแล้ว
ที่เปิดประตูให้ผม เจอแล้ว
ไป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 
แบงค์ไม่ต้องเอาอะไรแล้วพี่เตรียมกระสุนลูกซองให้แล้ว เออ
บ้านไม่น่ามีคนวะ
ไม่แน่ใจเอาที่ตรวจระเบิดมาหน่อยสิอยู่ไหนอ่ะ
เอ้พี่เห็นอยู่นะอยู่ต้นอยู่
ใช่ชวนหาไม่เจอ
เดี๋ยวนะช่วยหา
และบ้านเหล็ก40นะ
บ้านเหล็กเหรออ๋อบ้านเหล็ก40อ๋อบ้านนั้นเออยังไม่ได้เอาเลย ว่าจะเอาด้วยเหมือนกัน
ผมว่าของน่าจะเยอะกว่าอีกบ้านแล้วนะ
เจอพวกแล้ว เดี๋ยวไปอีก
เดี๋ยวผมไปตัดระเบิดมันให้ถ้าเจอ ผมวิ่งตัวเปล่าไปเลย
ได้ เจอไหม
เก็บของ
ที่ตัวระเบิด
เดี๋ยวพี่ช่วยหาอยู่ นี่ไงเจอละ
โอเคครับไปเอาขึ้นรถพี่
Metal Detector หรือถ้าไม่งั้นเดี๋ยว Body Detector ให้
อืมอันนั้นชัวร์กว่านะเอาระเบิดมาใส่บ้านด้วยพี่
ไปชุดขาวงั้นเลยเหรอ
จุดอยู่เปลี่ยนจุด
ใส่รถไปเลยในรถมีกระเป๋าลูกซองหนึ่งกระเป๋า 500นัดก็น่าจะพอมั้ง
ไม่เคยเข็นเลยนะ
โลสองโลหนึ่งเอง ประตูเลย
ใครเปิดประตูบ้านตรงนี้ทิ้งไว้เนี่ย
เปิดประตูเล็กฝากปิดด้วยพี่อาร์ต
ได้
โอเค ไม่เซิร์ฟค้างแฮะ
อารีนาอยู่
เหรอ
อ๋อเขา
มาบ้านแล้วมั่งเห็นเราจะออกกันเตรียมมาละ
นี่ถ้าตายนี่พี่ไปเกิดบ้านแบงค์เลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรมี ATV จอดบ้านนั้น
แบงค์มา
รับรองจะทำสถิติยังไง เฮ้ยเดี๋ยวแวะกินน้ำก่อน
เรามีพวกเล็กปะ
พี่มีละ
เนี่ยแต่งตัวแบบ
เฮ้ยเอาถังน้ำไปไหม
แต่งตัวแบบเซ็ตประหยัด
ประหยัดจริงๆไม่มีปืนแล้วเนี่ยในตัว
ปารัมบัมปา
ไอ้ขวดน้ำถืออยู่ในมือบอกดีไฮเดรต
ไอ้วันจันทร์นี่สิน่ากลัว ตอนขายรถอะพี่
เขาห้ามดักเปล่า
ไม่รู้ แต่ถ้าเอาชัวร์พี่ขับขึ้นข้างบนอะดีศูนย์อะแล้วอ้อมอ้อมบน
พี่ว่ามันดักแหละต่อให้อ้อมไงพี่ว่ามันก็ดัก
เออ
แต่ผมมาเจอมาทุกที่เลยนะไปไหนก็เจอไม่รู้ทำไม
ขับไล่ยิงแล้วยิงสู้ไม่ได้แล้วแต่กระตุกกระตุกตอนยิง
ผมเจอมันแทบทุกที่อ่ะ ไอ้พวกเนี้ย
ขาดใครปะเนี่ย
มีใครจะมาอีกไหมอ่ะ
ไม่มีละ อุ้ยตายแล้วลืมไปโชกุน no skill พี่
แบงก์กับแบงก์ advance
เออแบงค์ขับไปเนี่ย
ไม่ล่ะแต่จริงๆโชกุนก็ขับไปก็ได้มั้งไม่เป็นไรหรอก
เออเผื่อเจอก็ ยิงง่ายดิยิงเรายิงเขานะ
หมดสิทธิ์ขับหนีอ่ะ
ใช่ใช่
เคยดูกันยังไงบ้านตรง B0 เนี่ย
เห็นแล้ว
มีใช่ไหม
อันนี้เราไปบ้านไหนเนี่ย
อ๋อบ้านตรงบีศูนย์นะไม่มี
อันนี้เราไปบ้านไหนเนี่ย
ผม จะได้ขับหาด้วย
C0 C0
40
ไปดูใน map ที่พี่ cap ไว้ให้หน่อยดิแล้วบอกทิศทางหน่อย อยู่ในอัลตรามาลายัน
40นำอะไร
นำหนึ่งนำเจ็ด
มันมีสองนำ
เขาลากมาไกลเลย
ให้ผมขับก็เหรอพี่เหยียบแป๊บเดียวเลย
เออ
ไม่ได้ไม่
เอาไหม
เดี๋ยวพี่ปั๊ม skill ก็ได้
แกะเออ
เอาปั๊ม skill หน่อย
พอไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกล่อง
แล้ว scope ยัง scope ไกลมีแล้วคูณสี่อะ
มีอยู่ที่บ้าน
ลืมหยิบมา
ใส่ปืนอะไรอ่ะ
AK
รอดเต็มแล้ว
AK เหรอ
แต่ผมก็งงนะเจอมันแบบโคตรบ่อยเลยไอ้อารีนา จบศึกตรง
เหมือนแม่งอยู่ทุกที่อะ
แล้วไอ้อดัมอ่ะ
ผมจบศึก ก็ตอนที่ช่วยตาขาวอะไรเสร็จวันนั้นนะจำได้ปะ ไม่ถึง5 นาทีเลยผมไปเจอมันต่อที่ประภาคาร A2 อะ กำลังงัดรถอะไรกันอยู่ไม่รู้ผมยิงได้มาเอาไขควงมันมาอีก200
เหมือนเล่นแล้วแบบอันนั้นอ่ะเหมือนแอดกดตัว M หน่อยแอดกดตัว M หน่อย
ไม่ แต่มันก็เจอแบบไม่ได้แบบมาแบบมาบู๊กันเลยนะมันเจอแบบบังเอิญอะ
อืม
ผมอะ แต่ไม่รู้ว่าอะไรเนียนเปล่าไม่รู้
แบบแอดกดตัว M หน่อยอะไรเงี้ยอ๋อดูแลตรงใครอยู่ตรงไหนบ้าง ใน map
แล้วมันมาไขรถผมไปด้วยนะ
เออ
ไขแล้วขยับไปหน่อยนึงแล้วก็ใส่ล็อกไป <laughs> นั่งไขคืนเย็ดเท่ ตั้งชื่อรถด้วยนะขายเสร็จอ่ะ
เหรอ
เออ เอ๊ะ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  ผมถึงแล้วนะเดี๋ยวบ้าน
อ่าฮะเจอปะ
แป๊บนึงกำลังหาอยู่ ผมอยู่ข้างล่าง นำสี่
วีปอนนี่สงสัยต้องเอาเยอะใส่ด้วยแล้วนะ ใส่
ไอ้ตำแหน่งบ้านตรงไหนนะนำอะไรนะ
นำนำ นำเจ็ด
นำเจ็ด
อยู่ในกรอบขาวกับเหลืองมั้ง ใช่ปะวะ เออใช่ ไอ้ตรงโค้งๆอ่ะเลขศูนย์อ่ะข้างล่างอ่ะ
นำเจ็ด โอเค C0แล้วก็ลงมานิดนึง
เออตรงโค้งๆอ่ะแล้วก็อยู่ข้างในโค้งๆหน่อย
โอเค
ไอ้บ้านที่ผมอยู่
แบงค์ วันนี้พี่ต้องลบสถิติตัวเองว่ะ
ได้เลย
เมื่อวานแม่งแตกสองหน่อยจัดเลยเฮียไม่อยากเล่นเลยเมื่อวาน
งานที่ อันนี้คืองานเงียบเหรอ
เห็นยิงกันยับเลยนี่
โอ้เขายิงกันดิเทม
เห็น kill feed ขึ้นเต็มเลยชื่อพวกพี่อ่ะไม่รู้ยิงอะไรกัน
เออแล้วเมื่อวานใครอยู่บ้างตอนโพลีไปบวกเนี่ย
อยู่ครับ
แล้วชนะไหมนะเมื่อวาน
ผมนี่ไง
เออเห็นแบงก์ก็ยิงเออแล้วเห็นมีคนเหยียบ
มันบวกกันแป๊บเดียวเอง
C4 แบงก์ด้วยนี่ใช่ไหม ไอยเหยียบ
ใช่สองลูกเลย
เคมอของแบงก์
เคมอ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปวางไฮลูปและห้ามฟางห้ามเข้านะครับโกดัง
อืม
ไฮลูปเคอร์ฟิวนะครับผม
ก็ดังหน่อยเอาก็ดัง
โกดังที่มันชอบจอดรถจะวางระเบิด ลูกตามมา
มันมาทีมันทำเตียงเลยนะไอ้พวกนี้นี่
เอาแบงค์ขับต่อเลย
ห้าม ไม่เอาอ่ะ
อืม
กินได้
อะไรนะครับ
ช่วยกันเติมไว
มันไวจริงเหรอช่วยกันเติมอ่ะ
เอาจริง
ไปเสร็จละ
มันมีรูปร่างล่าสุด ล่าสุด ถ้ารูปล่าสุดเป็น ได้ยินผมไหมเนี่ยใครได้ยินไหม
อืม
นำเจ็ดใช่ไหมรูปล่าสุดใช่ไหมที่พี่ส่งมา
ใช่ใช่
แหกแล้วมั้งนี่ทำไมประตูมันเปิดอ่ะ
ทำไมรู้สึกเส้นทางนี้ ภาพมันซ้ำภาพมันช้ำตาจังวะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหมือนบ้านมันแหกว่าพี่โชว์
อ้าวเหรอ
นนท์มาเหรอ
มันมีสองชั้นปะมันมีสองชั้นแต่ว่าชั้นหนึ่งมันไม่เสร็จอ่ะหรือมันไม่เสร็จวะ
ยังมั้งมันยังไม่แหกมั้ง
น่าจะยังไม่เสร็จ
หน่วยไม่วันนี้ผม
ที่เมนเป็นคาบินชั้นเดียวใช่ไหม
ปูนาให้พวกเราแล้วพี่อาร์ตผมไปขนปูนกันมาแล้วแกตั้มแล้วก็ไอ้ภูมิ เมื่อเช้านี้
เออพี่ไม่กล้าไปแล้วไอ้เหี้ย <laughs>
ผมปูนาให้แล้ว เมื่อเช้าผมแอบไปขนกัน
อ่าฮะ
โอ้โฮเมื่อวานนี่นอยจัดเลยอะ
เอ้ยผมก็แซดเหมือนกันแต่ชีวิตก็ต้องก้าวต่อไป เดี๋ยวถึงที่ของเราพี่ก็ค่อยเอา
โอเคหักขึ้นบนเลยหักขวา
ไม่ พลาดอะไรที่ไม่น่าพลาดไง
ทางขวาไม่ใช่เหรอ
อย่างสลับปืนน่ะ
หัก
มันอยู่ทางขวานี่
ข้างบนอ่ะข้างบนอ่ะทางทิศเอ็นอ่ะ ขวาอีกหน่อย
ชอบนักแลขับในป่า
เออโชกุนพูดถึง Steam มันก็ยังโอเคนะ
ครับพี่
ได้อยู่
งั้น stream เก็บไว้ก็ได้พี่
เออกระตุก เออนิดๆ
อ่า
ผมรู้แล้วมันขับบนถนนก่อนพี่แล้วเดี๋ยวค่อยหัก
หักขวาไป
ข่าวเอาอะไรอีกปะเนี่ย
หาที่จอดเลย
อยู่แนวนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว บ้านมันอยู่
เดี๋ยวนะโชกุนไปเดทกันที่ไหนนะทีศูนย์เหรอ
ครับพี่
ตรงไอ้ ใต้เลขทีศูนย์ปะ
โอ้ยมันทำคา
ใช่พี่
บินสองหลัง
เออแบงค์หยิบมันนั้นมาหน่อยหยิบลูกกระเป๋าลูกซอง
เดี๋ยวพี่หยิบเองพี่เอง
อ้าวผมไม่ได้หยิบมาผมไม่ได้หยิบมาผมวิ่งมา โอ้ยอย่างนี้ดูระเบิดยากเลยไอ้เหี้ย
เรา
เฮ้ย
เอา
กลับบ้านใช่ไหมตาขาว
ขอระเบิดได้ไหม
เอาที่ตรวจระเบิดมาด้วยพี่
ถึงยังเนี่ย
ถึงแล้ว
ผมยืนอยู่นอกบ้านนะ
ไม่มีเข็มเลยเหรออันเลยไม่มีอันเลยเสียดายวะ
ฮะอะไรเหรอ
อยากได้เข็มทำรถเข็มสักหน่อย
เข็มก็น่าจะ drop จากพวกผีเยอะกว่าปะกับร้านใหม่ร้านหมออ่ะ
เดี๋ยวลองดูโรงพยาบาลนี้ก่อนพี่แป๊บหนึ่ง
ใครวิ่งมาบอกด้วยนะ
ที่ผมแวะไปดูแล้วทีหนึ่งนะ
วิ่งกันมาแล้ว
ไปข้างร้านปืนอะนะ
ใช่
อะไร
ถ้าจะรอมันก็คือคงได้อะใช้เวลาหน่อย
ลองไปเสิร์ชดูเผื่อมี เผื่อรีแล้ว
ด้านขวามีผีนะ
ไหนวะไม่เห็นเลย
มาฝั่งไหนอะพี่มาจากด้านบนเหรอ
โอ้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  หนังนี่หว่า
เนี่ยจะถึงละ
มาจากทางน้ำแข็งปะ
ไหวไหมนะ
หลุม
มีตัว สองตัว
โอ้โฮ
ปัด
แบงค์ต่อทีเด็ด
ผมมีแต่คาราบิด
มีแต่ Bushman
นั่นน่ะมีมีดไป
มี ล็อก
คราวนี้แม่งถ้าสลับปืนผิดอีกกูเครียดเลยนะเนี่ย
ใครโดนผีไล่ผมนะอย่ายิงนะเนี่ยข้างๆอ่ะ
อ่า เอาเทม เอาของไป
ผมครับ ไม่มีคนนะ
เอาไง
เอาตรวจระเบิดเลย
คิดว่าไม่มีนะ
คิดว่าไม่มีเหมือนกัน
พอวิ่งไป รอบบ้านแล้ว
ไหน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 ที่ตัวระเบิดไหน
ตรวจไง
เนี่ยต้องพังรั้วเนี่ย
ตรวจไง
ให้แบงค์ตรวจแล้วก็ได้พี่ตรวจแล้ว อันนั้นเลยตรวจแล้วจะได้อันนั้นเลย
อ่ะ หน่วย EOD
เฮ้ย
ไถระเบิด
ไม่ได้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  บ้านทำเป็นล็อกสองชั้น
เฮ้ยเสียงผีระเบิด
ต้องเลือกด้านใดด้านหนึ่งอะไอ้
อือฮะ
จะเอาไง
ฝั่งนี้น่าไอ้ฝั่งซ้ายน่าจะรถ
ตรงไหนตาขาว
ฝั่งซ้ายน่าจะเป็นรถฝั่งขวาเป็น
เออ
เออร้านปืนนั่นแหละ
ของ
แป๊บนึง เดี๋ยวหามุม ตรงเนี้ยเข้าได้ถ้าเจาะมุมเนี้ย เนี่ย
ตรงไหน
แผ่นเนี้ย
อ่า ไหนนะแผ่นนั้นเหรอ
เนี่ยแผ่นเนี้ยก็มันเข้าคาบินได้อะแผ่นเนี้ยกระโดดขึ้นได้
ไม่น่าได้นะพี่
เฮ้ยพี่ไปทำงานเรื่องนี้มาเยอะ ก็ดูดิเข้าได้
ดู
หน่วยบัมใช่ไหมหน่วยบัมลูกซอง
เออ
ได้เหรอวะ
เอ้า
ไหนมุมไหน
เนี่ยมุมนี้
นี่ไงมันมีพื้นที่ว่างให้เดินไปตั้งเยอะ
เฮ้ย
ผีระเบิดผีระเบิดครับ
นี่ไงเนี่ยอันเนี้ย
อ๋อบัมเสร็จ
มัน
ดูนั่นเหรอ
บัมก็เดินเข้าหลังคาบินไง
อยู่สองตัวเลยเหรอ
มีสองตัวร้านปืนมีสองตัว
มันเหมือนมันมีอะไรอยู่วะลอง
เอาอย่างนี้พี่ไปลองดูนั่นหน่อยดีกว่า เดินให้พี่หน่อย
ขับรถชิดเลย
พี่จะนั้นอะจะเอา ไปเช็คว่าหน้าประตูมันล็อกอะไรถ้าล็อกห่วยเดี๋ยวพี่ดอให้เลยให้
ว้าว50 player
เข้าได้เข้าได้ถ้าบัมทางเนี้ยเข้าได้เลยรู้ที่ผมบอกอะ ผ่านกัน
เอาไปดูล็อกข้างหน้าให้หน่อย
ไม่มีอุปกรณ์ผมไม่มีอุปกรณ์สะเดาะ
พี่มี
ตูมันอยู่ไหนวะ
เจอไหมพี่นนท์
ถ้าเข็มมันไม่เจอครับเจอแต่อย่างอื่น
ประตูมันอยู่ทางไหนอะ ประตูอยู่ทางไหนอะ
ไม่เดี๋ยวเดินเดินดู
นั่นแหละพี่ตรงนั้นแหละตรงไป ไอ้นี่น่าจะรถมั้งทางซ้ายเนี่ย ฝั่งรั้วสองน่าจะเป็นรถ
อือฮะ
ไปเถอะ
หรือว่าสอง
เดี๋ยวซอมบี้แม่งจะเกิดเอา
ประตูไม่อยู่ทางนี้
น่าจะอยู่ทางบาโบ
มันมีอยู่พี่มันมีอยู่
ก็คือ
นู่นอะ
ก็คือมัน
ทิศอีอะผมเจอแล้วประตูอะ
ทำไมกระตุกจังวะ
พี่เห็นนี่ปะมันประรั้วแตกอะ
เหมือนมันกำลังสร้างไง
ใช่ใช่พี่ต้องเดินเข้าไปในรั้วนั้นอะ เนี่ยประตู
ปืนรียังวะ
ประตูเดียวด้วย
รีแล้ว
ล็อกล็อกประตูล็อก
มีระเบิดปะ
ไม่มีเลย
อ๋อแล้ว MK พี่หายไปไหนวะ งงเลยกู
ไม่มีไม่มีเดินระวังหน่อย
เดี๋ยวสิ้นสุดคำว่าระวังของแบงค์ปุ๊บพี่ตู้ม
อ้าวพี่เดินเดี๋ยวผมเดินเดี๋ยวผมเดินไปรับพี่ก็ได้ เฮ้ย เสียงใบไม้
เออตกใจหมด
แกลก
ไปดิเดินเดินตามผมมาเลย
เอามา
ตรงตรง
ถ้าแตกจะแตกกู้เลยนะ
เออตรงตรงไม่เป็นไร
เอ้ยถ้าเจอ MK เก็บไว้ให้หน่อยนะเมื่อกี้ยังถืออยู่ในมืออยู่เลยแล้วก็หายไปไหนวะเนี่ย ไม่ได้ถือของสามอย่างด้วย งงเลยกู
เข้าแผ่นนี้ไม่ชัวร์ว่ะพี่
ลองให้พี่ดิโชไปสะเดอกก่อน
เนี่ยโชกุนเดินมาฝั่งเนี้ย
ครับพี่ ไม่มีระเบิดฮะ
ถ้าผมเดินมาไม่มี ทางนั้นไม่รู้
อ๋อ
แต่บ้านมันเงียบแปลกๆนะ
ไม่อยู่เปล่า
ครับ
ไปฟาร์มเปล่า
หรือว่าข้างในมันจะมีอะไรหรือเปล่า
ไหนประตูอยู่ไหน
อยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
เออพี่ได้ดูอย่างที่เอา
ไม่ต้องไป
กระสอบทรายปลาแล้วเข้าไปอะ
เออ
อย่างเกรียน
อ๋อ ยังดูไม่ถึง
ปลาเนี่ยปลาอัดคนอะแล้วมันจะแบบกระเด็นเข้าไป
คนแม่ง
แบงค์ข้างหน้าไม่มีฮะ
คนแม่งก็ช่างคิด
อืม เช็คแล้ว
โอเคล็อกทอง
ก็เดิน
ร้อยโดนถึงกับโดนแบน
เอาไงเอาไงเอาไง
บัมเลย
เบ
โอเคมา
ทำไมล่ะ
เบริเฟอร์โดนแบนเลย
รับอาวุธ มารับอาวุธ
ทำบั๊ก
นี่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 ตรงนี้แต่บ้านตรงไหน
มันประตูเดียวอยู่แล้วเนี่ย
ดูข้างหลังเลย ข้างหลังเลย
ข้างหลังใช่ไหม
ครับพี่
อ่า
เดี๋ยวผมชี้ให้เอา
แต่ว่าปลดแบนแล้วเนี่ย
เอ๋ไปตรงโชกุนเนี่ย บ้านตรงไหนนะที่บอก
อ่ะเต็มแล้วเหรอ
เดี๋ยวใจเย็น
รูนี้ นี่รูนี้
เอ๊ะเหมือนเห็นว่ามันมีกุญแจไปกระเด็นกระเด็นอยู่
ดูนี่เหรอ
กล่องไหน
แก
อืม
เพิ่มวะ
อยู่ในเหล็กไม่ใช่เหรอ
เอาออกมาแล้ว
อ่ะใครจะบัมอีก
ได้ล็อกอีกทั้งอันไหมพี่
ลูกซอง
เนี่ยกำลังดูอยู่ว่าครบไหม
โอ้ 49%นะพี่
ไปแม่ง
เออก็
ล็อกบ้านสองล็อก
ในกระเป๋ามีแค่เนี้ย